ค่ะ
กุหลาบมองไม่เห็น
คุณกุหลาบมองไม่เห็น
ขอบคุณค่ะทำบุญด้วยกันนะคะ
ครับขออนุโมทนาบุญนะคะ
ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณรณัยนะคะสิริโคตรพร้อมครอบครัวนะคะจากอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นและมาร่วมต่อยอด
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ อ่าแม่คิงก็มาถึงที่ อ่า วัดภูมโนรมนะคะ วันนี้ก็เดินทางมากับย่านกและก็ น้องวินเนอร์นะคะ มาทำบุญนะคะ มาอ่าไหว้องค์ปู่พญานาคนะคะ ที่วัดภูมโนรมจังหวัดมุกดาหารเป็นทริปแรก ที่เรามาเที่ยวด้วยกันแล้วก็มาทำบุญด้วยกัน
ทริปแรก แล้วก็ครั้งแรกที่มาจังหวัดมุกดาหาร
ใช่ค่ะนะคะ ตอนนี้เราก็จะเอา อ่า ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เข้าไปสักการะกราบไหว้นะคะ
ตามศรัทธาค่ะ
เดี๋ยวจะขอตัวไปไหว้องค์ปู่ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศสวยๆ
จ้ะ
มุมชมวิวด้านบนด้วย
อันนี้ครั้งแรกของของแม่ใช่ไหม
เป็นครั้งแรกที่ขึ้นมา คือแม่คิงเนี่ยใกล้อยู่ก็จริงแต่ว่า อ่าไม่เคยขึ้นมาข้างบนนะคะ มีแค่แบบยกมือแล้วก็แบบไหว้อยู่ข้างล่างแต่อันนี้
ของหนูของหนูครั้งแรกที่มาจังหวัดมุกดาหารและครั้งแรกวัด
ครั้งแรก
ตรงเนี้ยที่มาค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่เจอแม่คิงก็คงไม่ได้มาตรงนี้ค่ะ
ค่ะ เพราะนั้นแล้ว
สาธุค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณน้องวินเนอร์ด้วยที่พาแม่ๆมา เนอะ นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพาเราจะไปไหว้องค์ปู่กันนะคะ เราไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในจุดที่จะถ่ายภาพนะคะ เป็นจุดที่เลือกแล้วว่าสวยที่สุดแม่อามกำลังจะถ่ายภาพให้นะคะ เดี๋ยวแม่คิงจะขอสแตน
โอ้โฮ สวยมาก
กล้องเร็วมากเลยอ่ะ
คือจุดนี้นะคะ เดี๋ยวแม่อามจะไปถ่ายภาพข้างบน
กล้องรุ่นไหน เป็นแฟนกันนี่ใจเย็นอ่าถอยหน่อยนะคะมีคนเดินมา
โอ้ยเชิญค่ะ เชิญครับ <chuckles> ไปได้ครับ ไปได้ โอ้ยเนี่ยดู
อย่ามาปีแม่เจ้าบังเรา
บังกันซีนกันแล้วนะครับ
กันซีกันใช่ไหม
ขอพูดค่ะ จะไปพูดอะไรเนาะ
นี่แม่คิงกำลังถ่าย
ขอถอดเสื้อนะ
สามสองค่ะ
นี่เลิศ สาธุ สาธุนะครับ
ไม่ต้องมาถ่ายตอนฉันดึงเกงนะ
เรียลไทม์ไง
ไม่เลียวทำไม่ได้ น่ากลัวอุ้ยช่วยกันดีเนาะสองคนนะ อืมไปไหนไปกันทำอะไรด้วยกันไม่เคยทะเลาะกันเลย น่ารักจังเลยมุ้งมิ้งจังเลย
เออ ตากล้อง
โอเค ขอบคุณแม่อามนะคะ
อ๋ออิจฉายังเลยอ่ะ
ตอนนี้ค่ำค่ะค่ำแล้วเพราะว่าช่วงหน้าหนาวค่ำไวนะพี่น้อง
ถ่ายรูปหนึ่งนะ
ค่ำไวแต่ว่าเราเนี่ยก็จะเดินไปอีกจุดหนึ่งใช่ไหมวินเนอร์อีกจุดหนึ่งซึ่งก็จะสูงกว่านี้
เอาให้น้องๆมาเจอนะคะ
ครับ
ซึ่งจะเป็นฐานฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่องค์นะองค์องค์ด้านบน
เขาถอด คิดเลย
ครับ
นะคะที่เราถ่ายภาพเห็นด้านหลังเมื่อกี้นั่นแหละคือเป้าหมายที่เราจะเดินไปนะคะแม่คิงไม่เคยขึ้นไปเดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปดูบรรยากาศด้านบนว่ามุมสูงมองลงมาข้างล่างเนี่ยเมืองมุกดาหารเป็นยังไงแล้วก็อีกฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น สวรรณเขตนะคะสปปลาวเราจะให้ชมบรรยากาศด้านบนนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นพ่นแอลกอฮอล์นะคะ
นี่คือ
อ่าเมื่อกี้เนี่ยทำไมไม่ฉี่
เป็นจุดพ่นแอลกอฮอล์
เข้าตาไว้
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะแต่ก็อิ่มบุญค่ะ
อิ่มบุญเนาะ
อากาศก็ดีมากนะ
อากาศดีมากข้างบนค่ะ
อืม อุ้ยจุดชมวิวค่ะคุณแม่ค่ะแต่มันจะมืดแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
เราต้องรีบขึ้นไป
อันนี้เป็นจุดชมวิวจุดหนึ่ง
สูงอยู่เลย
เราจะเดินขึ้นไปนะคะ
สูงอยู่นะ
สูงอยู่ค่ะ
ก็จะเป็น เป็นวิดีโอนะคะ
ฝากไว้นะคะสำหรับทุกท่านที่จะเดินทางนะคะ ถ้ามีโอกาสก็แวะมาสักการะนะคะ ที่ วัดอะไรนะน้องวินเนอร์
วัดภูมโนรม
วัดภูมโนรม
ใช่ครับ
จังหวัดมุกดาหารนะคะ
อยู่ในตัวเมืองเลยเนาะแม่
อยู่บน ใช่ใช่ อยู่บนภู ก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นจุด พ่น แอลกอฮอล์นะคะ ก็จะมี
มองไม่เห็น
คุณกุหลาบมองไม่เห็น
ขอบคุณค่ะทำบุญด้วยกันนะคะ
ครับขออนุโมทนาบุญนะครับ
ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณรณัยนะคะสิริโคตรพร้อมครอบครัวนะคะจากอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นและมาร่วมต่อยอดเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของกองบุญในการก่อสร้างตกแต่งป้ายฐานพระใหญ่นะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะสาธุสาธุบุญด้วยนะคะขออนุโมทนาบุญกับคุณกุหลาบทิพย์นะคะคุณกากุหลาบทิพย์
คุณแม่ ปังมากแม่ประกาศด้วยนะครับ
วรยศนะคะวรยศพร้อมครอบครัวจากอำเภอจากอุดรธานีนะคะ
ประกาศชื่อด้วย
ชัยวานค่ะ
ใช่ว่า
ค่ะ
มีมีอำเภอนี้ด้วยเหรอคะ
นี่ค่ะ
อุดรนะคะ
ปังปรี
จากอำเภอไชยวานนะคะอำเภอไชยวานอุดรธานีนะคะได้มาร่วมต่อยอดเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของกองบุญอีกหนึ่งร้อยบาท
ปาด ปังมากแม่ ประกาศแล้วเลิศ
จากคุณชนาพัฒน์นะคะพร้อมคุณชนาพัฒน์พิมพ์เบ้าพิมพ์เบ้าขันนะคะพร้อมครอบครัวจากอำเภอเริงนกทาจังหวัดยโสธรได้มาร่วมต่อยอดเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของกองบุญในการสร้างฐาน
โอเคนะครับ
ถวายให้กับองค์พระใหญ่นะคะหนึ่งร้อยบาทเพื่ออุทิศส่วนบุญในครั้งนี้
แกะเลยเหรอครับ
ให้กับท่านเจ้ากรรมนายเวรนะคะขอให้ดวงวิญญาณของท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่เคยมีต่อท่านทั้งเก่าและใหม่ในอดีตชาติปัจจุบันชาติก็ตามนะคะจงมารับกุศลในครั้งนี้และ
ไม่กินก็ได้
อ๋ออย่างนี้ขึ้นข้างบนได้ไหมนี่
สมช่วยอนุโมทนาสาธุบุญ
แม่ถือ
ตอนนี้นะคะทริปของเรานะคะในการไหว้พระนะคะที่
เที่ยวทิพย์
เที่ยวทิพย์
วัดภูมโนรมไม่ได้เที่ยวทริปอันนี้คือเที่ยวจริงๆเลยนะคะ
เที่ยวจริงๆค่ะเที่ยวจริง
พาทุกท่านมาทำบุญนะคะมา พบ บรรยากาศยามค่ำคืนของจังหวัดมุกดาหารแล้วก็มาทำบุญที่วัดภูมโนรมนะคะ
ใช่เราเดินมาฝั่งนี้
ก็ มีแม่อาร์มน้องวินเนอร์และก็
ไป
คุณย่าน้องนาริตะนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว
คุ้มมากค่ะ
ขอ บุญกุศลนะคะที่เราได้มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่แห่งนี้นะคะจงแผ่ไพศาลไปยัง เอฟ ซี ที่น่ารักของ บ้านแสงทองฟินแลนด์นะคะและก็ เอฟ ซี ทุกๆบ้านนะคะวันนี้ก็ เป็นครั้งแรกที่แม่คิง ขึ้นมาด้านบนนะคะปกติก็จะ แค่ผ่านแล้วก็พนมมือ ยกมือไหว้นะคะแต่ว่าวันนี้เป็นโอกาสอันดีที่ แม่นกนะคะอยากที่จะ มาทำบุญนะคะก็เลยเราก็เลยได้จัดทริปก็มีน้องวินเนอร์นะคะต้องขอบคุณน้องวินเนอร์ที่พามาด้วยนะคะก็ขอให้ทุกคนมีแต่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคิดหวังสิ่งใดขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนานะคะ พรอันใดที่ล้ำเลิศก็จงมีแก่ทุกท่านนะคะขอบคุณ ทุกคนนะคะที่คอยเป็นกำลังใจติดตามแล้วก็ support แม่คิงนะคะขอบคุณบ้านฮัก ชายหลาแคมปัสนะคะที่สนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจแม่คิงในทุกๆรอบนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนสำหรับทริปทำบุญนะคะที่วัดภูมินมวัดภูมโนรมจังหวัดมุกดาหารนะคะเดี๋ยวแม่คิงจะถ่ายคลิปดีๆลงให้ดูชมเรื่อยๆนะคะหลังจากที่ไม่ได้ถ่ายมานานนะคะฝากไว้เท่านี้ก่อน ค่อยพบกันนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ